ก่อนเริ่มรีวิวอย่าลืมกดติดตามช่อง AutoCraze Garage เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับรีวิวรถยนต์รุ่นล่าสุด ข่าวสารยานยนต์และการอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ในวงการรถยนต์สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Hyundai รุ่นใหม่ปี 2026 ที่มาพร้อมดีไซน์ล้ำสมัยเทคโนโลยีชั้นนำและสมรรถนะการขับขี่ที่ตอบโจทย์ทั้งในเมืองและการเดินทางไกล ถือเป็นอีกหนึ่ง SUV ที่น่าจับตามองและคาดว่าจะได้รับความนิยมอย่างมากในตลาดโลก Hyundai 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยเน้นเส้นสายที่ดูสปอร์ตและโฉบเฉี่ยว กระจังหน้าดีไซน์เอกลักษณ์พร้อมลายเส้นโครเมียมที่ช่วยเพิ่มความพรีเมียม ไฟหน้าเลดแบบ Daytime Running Light และไฟท้ายเลดดีไซน์เรียวยาวที่ดูหรูหราและโดดเด่นในเวลากลางคืน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่พร้อมดีไซน์ใหม่ที่เข้ากับตัวรถอย่างลงตัว เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูแข็งแกร่งและยังคงเอกลักษณ์ความเป็น SUV ที่มีความบึกบึนและหรูหราไปพร้อมกัน ภายในห้องโดยสารของ Hyundai 2026 ถูกออกแบบมาเพื่อมอบความสะดวกสบายสูงสุดแก่ผู้โดยสาร วัสดุเกรดพรีเมียมถูกนำมาใช้ทั้งหนังแท้ พลาสติกคุณภาพสูงและการตกแต่งด้วยโครเมียมเบาะนั่งปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto อีกทั้งยังมีหน้าจอดิจิทัลสำหรับผู้ขับที่แสดงผลชัดเจน ระบบเสียงพรีเมียมให้คุณภาพเสียงที่เต็มอิ่ม ระบบไฟ ambient light รอบห้องโดยสารเพิ่มบรรยากาศสุดหรู และพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางเหมาะกับการใช้งานในทุกโอกาส ด้านเทคโนโลยี Hyundai 2026 มาพร้อมระบบความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน รวมถึงระบบกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการจอดและขับขี่ในพื้นที่แคบ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติและระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัจฉริยะก็ถูกรวมมาเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยของผู้ขับ ในด้านสมรรถนะ Hyundai 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์หลายตัวเลือก ทั้งเบนซินดีเซลและรุ่นไฮบริดรวมถึงปลั๊กอินไฮบริดที่ตอบโจทย์ความต้องการในแต่ละตลาด เครื่องยนต์รุ่นใหม่ถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับบนทุกเส้นทาง และช่วงล่างที่ได้รับการปรับปรุงให้มีความนุ่มนวลแต่มั่นคง ช่วยให้การขับขี่มีทั้งความสบายและการควบคุมที่ยอดเยี่ยม Hyundai 2026 ไม่ได้มีดีเพียงแค่ความหรูหราและเทคโนโลยี แต่ยังเป็นรถที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน การประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้นระบบเชื่อมต่อที่สะดวกสบายและฟีเจอร์ความปลอดภัยที่ครบครันทำให้เหมาะสำหรับครอบครัวหรือผู้ที่มองหารถ SUV ที่สมบูรณ์แบบทั้งด้านดีไซน์สมรรถนะและความคุ้มค่า หากคุณกำลังมองหา SUV รุ่นใหม่ที่ครบทุกด้าน Hyundai 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ทั้งความหรูหราความปลอดภัยเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานทุกรูปแบบ กดติดตามช่อง AutoCraze Garage เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ข่าวสารยานยนต์และเทคโนโลยีที่น่าสนใจอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์จากเรา ขอบคุณที่ติดตามรับชม